โอ้ฮาก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Deardays ทู กับผม mariray ครั้งหนึ่งฮะจะพูดชื่อ unit ก่อนละ อ่ะ ก็ถึงคิวของราชันลิขิตกรนะ Levidras Empireo นั่นเองครับ มีคำว่า Emperor อยู่ข้างหลังเลยโคตรเท่เลย อ่า deck เนี่ย ตึมมากใช่ไหมตอน ศูนย์สี่ เนี่ยคุณจะเห็นคนพยายามเล่น Levidas แล้วก็ไปใส่พวก promo Cycle Order อะไรเงี้ยนะครับ พยายามที่จะเอาตัวมันมาเล่น แล้วผลที่ออกมาก็คือไม่ work นะ เพราะว่ามันติดเงื่อนไขหลายอย่างนะครับแบบว่าตัว van นี่ก็แปะ marker ได้แค่ turn ละสองใบฝั่งเขาหนึ่งฝั่งเราหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออแล้วก็ทำให้เงื่อนไขขอสามใบก็ไม่ครบนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เริ่มหลังแล้วกด Divine Skill ได้เนาะ อืม พอแปะ marker ได้น้อยพลังก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันจะสู้ความเร็วของ deck อื่นๆไม่ได้นะครับแต่ว่าพอเป็นร่าง Empireo เนี่ยอย่างแรกเลยคือสามารถแปะ marker ได้สามใบใน turn แรกนะโดยการยัด Levidas เกรดสามเข้าไปนะครับก็พยายามยัดร่างเก่าเข้าไปแหละเพราะว่ามันจะได้ text Divine Skill แล้วก็ได้พลังของ van เพิ่มด้วย ห้าพัน ต่อใบเนาะ เออ พอแปะได้สามใบปุ๊บอ่ะเทคหลายๆตัวที่ขอเกรดสามก็จะติดแล้วใช่ไหมนอกจากนั้นเนี่ยตัว marker ไม่ได้ระบุว่าจะต้องแปะของเขาหนึ่งของเราหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเขาสองเพื่อเอาชีวิตรอดใน turn ต่อไปได้หรือว่าจะแปะเป็นของเราสองของเราสามไปเลยเพื่อที่จะเน้นพลังบุกไปเลยอะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ตัว marker ของมันเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะเออพอมีการเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยมันเลยทำให้กลายเป็น deck ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ มีพลังลบพลังอีกฝ่ายได้เพิ่มมือตัวเองได้ deck ชุบเก่งมากด้วยความเป็นสีเขียวอยู่แล้วเนาะแค่ลูกน้องของเขาเองก็ชุบได้นะครับใบนี้ก็ชุบตัวเองได้ใส่เขียวเหลืองเข้าไปชุบต่อเงี้ยมันแทบจะชุบกันได้ทั้ง deck อยู่แล้วอะนะ เออ Rideline ก็ค่อนข้างจะฟรีนะครับไม่ต้องทำอะไรก็สามารถ ride ฟรีได้แล้วก็พอโดน van ride ก็สามารถเปิดกองห้าใบหาการ์ดที่ชอบขึ้นมือมาเล่นต่อได้อะไรเงี้ยการ์ดไง dam ก็มีเป็น deck ที่ตีห้า wave ได้เออเป็นห้า wave ที่สอง wave สุดท้ายเนี่ยแรงระดับ หกหมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ด้วยตัวกระรอกนี้นะ ของใหม่นะครับ ก็เรียกได้ว่า เก่งมากแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นจุดบอดของมันดี <laughs> แล้วผมมั่นใจว่าคุณจะเจอหน้ามันรัวๆแน่นอนนะครับนะ <laughs> อ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะไป โอเค ในที่สุดก็จะไม่เจอ mirror แล้วหรือเปล่า <laughs> เจอ mirror นี่น่าเบื่อมากๆอะนะไม่รู้จะพูดยังไงเลย มือนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
スタンドアップ、ヴァンガード。
อาใครทั้งข่าววะเนี่ย
スタンドアンドドロー。
ไอ้นี่ก็น่าเบื่อพอกันเลยนะถ้าใช่อะ ทิ้งไปนี้ก่อนละกันเนาะ
ない。エネルギージェネレーターをセット。
เห็นตัวเริ่มแล้วหวั่นใจนะครับ อ่ะสมสมมติว่าใช่นะสมมติว่าเป็นค้างคาวนะ
ターンエンド。
คลิป
俺のターン、
แรกอันนี้นะครับ
ドロー。
ผมจะลงให้มัน run text เต็มๆไปก่อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังเจอหลังจากนี้อีกเนี่ยที่ไม่ใช่คลิปที่เล่นค้างคาวเองนะ จะตัดข้ามไปเลยนะครับเพราะมันนานมาก
エネルギージェネレーターを
หรืออยากเห็นเต็มๆถ้าอยากเห็นเต็มๆก็บอกเลยกันแต่ลองดูอันนี้เป็นตัวอย่างก่อนละนะ
スキル発動。
ถ้าเกิดว่าใช่นะครับ
スキル発動。
เพราะเด็กมันง่วงเกิน อ่ะเมื่อกี้เริ่มหลังจั่วเนาะแล้วก็ skill Archive นะครับบอกว่า ride ทับ Archive ลงมาใช่ไหมจะสามารถ search การ์ด research ขึ้นมือได้นะครับเป็น set order lab เนาะ
セットオーダー。
แล้วก็ใบนี้พอแปะเนี่ยจะเปิดห้าใบนะครับเอาใบหนึ่งขึ้นมืออีกใบหนึ่งเอาลง
スキル発動。
drop เอ้ยให้เอาไคจูใบหนึ่งขึ้นมืออีกใบเอาลง drop ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช่แล้วล่ะใส่ฟอนต์มันขนาดนี้ด้วยแค่ตัวเดียวแต่ว่าเป็นใบวนของนะก็ถือว่าดีนะครับแค่ตอนนี้เขาเหมือนจะไม่มีเพนกวินเนาะแล้วก็อีกเทคหนึ่งของแลบก็คือ rest ตัวเองแล้วเก็บไคจูจากใน drop
ヴァンガードにアタック。
เข้าเกตเข้า order zone ครับอืมผมยังไม่ใช้ dam อะการ์ดไว้ก่อนดีไหมไม่ดีหรอกไปเลยเพื่อจั่วได้เขียวเหลืองนะครับเดี๋ยวจะแห่ให้ดู
ノーガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อ้ายหน้ากาดแล้วสิ
クリティカルプラス。パワープラス。
อยากเปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหม
ダメージチェック。フロントトリガー。
นี่ไม่ดีนะ
パワープラス。
อย่าตก trig เลยพอแล้วเปลืองนะครับเดี๋ยวไว้ได้เถอะ
ダメージチェック。
นี่ก็ตัวสำคัญอยู่นะแต่ไม่เป็นไร
ターンエンド。僕のターン、ドロー。
อืมอย่าทิ้งคนนี้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ทิ้ง turn ต่อไปเนาะตัวเกรดหนึ่งบอกว่าถ้า
ライド。
Rideline เป็นเกรดศูนย์ของเขาเองนะครับแล้วก็จะ ride ตัวเกรดสองตัวเนี้ยจะสามารถ ride โดยไม่ทิ้งมือได้
コール。
ต้องเก็บ Huuli ไว้ชุบตั๊กแตนเพราะเราปาทิ้งไปเองนะ
ヴァンガードにアタック。
แต่ผมได้เริ่มก่อนก็แห่ได้นะครับหมายถึงว่า turn ต่อไปนะ
ノーガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เออเอาคืนไปดิ
クリティカルプラス。
จริงๆคลิปก่อนนะเนี่ยทำเจอ
パワープラス。
mirror ใช่ไหมก็เลยเล่น aggro แล้วก็ตีเขาตายในสิบนาทีนะครับแบบเลวิดาเจอเลวิดานะแต่ว่าแปะ
ってくれる。
marker ให้ตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ย
ダメージチェック。フロントトリガー。
แล้วเอออย่าตกอีกใบนะ
パワープラス。
รู้สึกว่ามันยังไม่ได้โชว์ด้าน defensive ตามปกติของ deck มันเองนะครับก็เลยไม่ได้ลงเนาะอาจจะลงเป็นอันนี้แทนอะไรเงี้ย
ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
แต่ถ้าอยากเห็นก็ก็ได้นะอยากเห็นเดี๋ยวลงให้อีกอัน
ガード。
อันนี้เขาใช้ไปเลยได้ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวแลบมันจะ rest เก็บไปเนาะแล้วก็ใช้ตัวเกรดสองตะแกะหยิบขึ้นมาได้นะครับ
ターンエンド。
อันนี้เป็นตัวที่โกงมาก
スタンドアンドドロー。
บวกคริค้างแล้วก็เดี๋ยวใช้ค้างคาวในการ stand
ライド。
โอเคมีเพนกวินแล้วนะ
スキル発動。
อาคายเกรดสองเหมือนกันนะครับเอ่อ search lab เหมือนเดิมเนาะตัวเพนกวินบอกว่าเวลาโดนทิ้งจากมือใน turn ของตัวเองจะเปิด top ห้าใบแล้วก็หยิบ order set order หนึ่งใบจากในที่เปิดเจอเนี่ยขึ้นมือได้นะก็อาร์ไค
スキル発動。
search lab นะครับภาวนาอย่าให้ได้ของเล่นเยอะๆแล้วกันขอให้เปิดได้แต่ trigger อะไรเงี้ยถ้าเรารอดไปได้ turn หนึ่งน่าจะชนะนะไม่ต้องรอดไปได้
セットオーダー。
スキル発動。
เปิดห้านะครับ โชว์ให้เราดูหมดเลยแล้วก็หยิบไคจูสองใบซึ่งไม่เจอเลยสมน้ำหน้า พวกผู้เล่นข้างขาว
スキル発動。
อ่ะเลสเก็บ monster นะ ผมจะเรียกไคจูไปเลยนะครับ ถ้าเป็นอิงมันจะติดเผ่า monster นะดู ไม่ไม่ใช่เผ่าชื่อ
コール。
นี่เนาะ bonding monster อะไรเงี้ยครับ
スキル発動。
อ่าใบนี้ ลงเรียถ้าเกิดว่าในออเดอร์มี การ์ด research สองใบขึ้นไปเนาะเอาการ์ด
スキル発動。
monster ใน เอา unit หนึ่งใบใน order zone นะครับที่ไม่ใช่ sentinel ขึ้นมือแล้วก็ ถ้าเกิดว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยจะให้ทิ้งเนาะซึ่งก็หยิบเป็นเพนกวินขึ้นไปแล้วก็ทิ้งไปนะครับก็จะติดเทคเพนกวินอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หยิบอีคิปมูนไนท์มา ก็น่าจะครบห้าชื่อแล้วล่ะ คิดว่าไม่น่ายากนะ
スキル発動。
แค่ห้าไม่เป็นไรแต่ถ้ามีสิบใบอะลำบากละ ก็เลสเก็บเพนกวินต่อนะครับ จะนั่งเล่นอย่างนี้แหละ
ヴァンガードにアタック。
กัดไว้ก่อน
ガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
นี่ดีละ เดี๋ยวแวบ
クリティカルプラス。
ก็อีกฝั่งก็ต้องการ์ดเนาะ
パワープラス。
ปล่อยสี่ dam น่าจะตายเลยนะครับ เออ dam เราไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วมีตัวหงาย dam ใบหนึ่งด้วย แต่ว่ารอบนี้ไม่มีฟ็อกซิลนะ
ヴァンガードにアタック。
เดี๋ยวลุ้นตอนเปิดแล้วกันนะครับ
ガード。
กระลอกก็ดันตก dam ไปแล้วด้วย
ターンエンド。僕のターン。
จะเลนนี้ต่อเจเนาะ
ドロー。
ได้เขียวเหลืองเหรอ อ่าทิ้งคนนี้นะครับ
レビドラスにライド。
มันไม่มีบทพูดเต็มของร่างนี้อ่ะ ผมรู้สึกว่าเล่นมาจะสิบรอบแล้วนะคู่องค์ไม่เคยพูดเลยนะครับ อ่ะตัวเกรดสองบอกว่าโดนไล่ทับ โดนเลวิดัสไล่ทับนะครับจ่ายสามจี้
スキル発動。
เปิด top ห้าใบหยิบเกรดสามต่ำกว่าหนึ่งใบขึ้นมือขอฟ็อกซิลหน่อย ได้ตะกแตนเนาะ เรามีอยู่แล้วอะดิ เขียวเหลืองก็ไม่น่าได้ใช้นะมี ใบหนึ่งอยู่แล้ว เอา พี จี แล้วกันนะครับ สร้างความปลอดภัยใน turn ต่อไปนะ อ่าแล้วก็ skill van ก่อนเลย ให้เลือกว่าจะ counter blast หรือว่าการ์ดบนมือเข้า soul นะ ก็ยัดเลวิดัสแรกไปนะครับ
広がれ無限の眼よ。スキル発動。
แล้วจะให้แปะ ตัวของ Infinite Eye Marker สามใบ อ่าจริงๆให้เลือกสองเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าที่ยัดมือไปเนี่ยเป็น Levidas เกรดสามนะครับจะให้แปะสามใบแทน งี้เหรอ ไม่มีการลอกอะ อย่างนี้แหละ
インフィニットアイズマーカーをセット。
เลื่อนลงมาก่อน แล้วก็ใช้เจคนนี้เนาะ ถ้าอยากแรงให้เล่นฮูลี่
スキル発動。
แต่ว่าถ้าอยากเรียงกองก็ต้องเล่นเขียวเหลือง ผมเล่นเขียวเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ หรือคิดว่าจะแรงปิดไปเลยได้ไหม
ペリオルコール。
เรียงทิกน่าจะดีกว่า คืออีกใบก็เรียงได้แหละ แต่ว่า เอางี้แหละ
コール。
ตอนลงเรียนะครับ ถ้าลงมาจากมือสามารถ Counter Blast
スキル発動。
อ่ะ ให้ดู top กองก่อน แล้วก็เลือกว่าไว้บนหรือว่าทิ้งนะครับ ทิ้งไป แล้วก็สามารถจ่าย Counter Blast เพื่อหยิบออเดอร์นะครับ ขึ้นมือหรือว่าชุบเกรดสองขึ้นไปจากใน drop ก็เป็นตั๊กแตนเนาะ
ペリオルコール。
แล้วก็ตั๊กแตนตอนลงมานะครับ จ่ายสาม Energy
スキル発動。
ดู top กองสองใบ เอาใบหนึ่งขึ้นมือ อ่ะ ฮูลี่ขึ้นมา แล้วก็อีกใบไว้บนไว้ใต้ก็ได้ ก็ไว้บนไปเพราะเป็น cri เนาะ
パワープラス。
แล้วก็ตัวเองจะบวก ห้าพัน นะครับ อีกเทคหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามี Infinite Eye Marker สามใบเนี่ย จะบวก ห้าพัน แล้วก็ ถ้าเกิดว่าแถวหลังมี อ่า ไม่มีการ์ดชื่อเหมือนตัวเองอยู่นะครับ จะสามารถโจมตีจากข้างหลังได้ แล้วก็บวก ห้าพัน ผมพูดบวก ห้าพัน สองรอบใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่ามันจะบวกตอนจ่ายจี้ ห้าพัน แล้วก็เทคคอนเนี่ยอีก ห้าพัน นะครับ ก็คือบวก หมื่นหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
แฟนเปิดเลยนะ
ノーガード。
โดนคีไป
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ข้างข่าวเนี่ยมือไม่ค่อยเยอะนะครับ มันเป็นเด็คที่จะ one shot ชาวบ้านเขาเฉยๆ
クリティカルプラス。パワープラス。
เรามี พี จี สองใบอาจจะรอดอยู่
ドライブチェック。
คนนี้นี่ทิ้งได้เลย เพราะเดี๋ยวให้โดดมาใหม่เนาะ อย่าตก ถ้าไม่ตกจะดีมาก
ってくれる。ダメージチェック。
คือที่ผมพยายามเล่น safe นะ ก็เลย
ダメージチェック。
แปะ marker ไว้อีกฝั่งนะครับ อย่างที่บอกแหละ เคยเล่น aggro ไปแล้วมันจบ แต่ว่ายังไม่ได้โชว์ท่าของเรวิดาตอนกัน ก็เลย ถ่ายใหม่เนาะ
ヴァンガードにアタック。
เพราะงั้นจะเล่นตามปกติที่แปะชาวบ้านนะครับ
ガード。
ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่มาเล่นในคลิปนี้ <laughs> เออ อ่ะ กันมาก่อน แล้วก็ข้างนี้ตีก่อนนะ
ヴァンガードにアタック。
เลวิดาสนะครับ
キル発動。
บอกว่าเวลาเห็น unit ที่อยู่บนช่องที่มี Infinite Eye Marker อยู่โจมตีหรือว่า boost นะครับ จะ
パワープラス。
เพิ่มพลังหมื่นหนึ่งหรือว่าลดพลังหมื่นหนึ่งได้ ซึ่งถ้าลดเนี่ยเอาไว้ลดอีกฝั่งเนาะ แล้วก็พอลดจะดึง marker ออกแล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบนะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
ถ้ารอดได้ชนะเลย มา
ヴァンガードにアタック。
เจ้คนนี้นะ บอกว่าตอนโจมตีนะครับ สามารถ อ่า retire rear guard ใบอื่นเนาะ
スキル発動。
ขอแค่มี marker อยู่เฉยๆ ในแถวเดียวกันนะครับ ก็อยู่ตรงนั้น
パワープラス。
กินเพื่อน บวกหมื่นหนึ่ง แล้วก็จบ battle เนี่ยระเบิดตัวเองเพื่อที่จะจั่วได้ เดี๋ยวจะใช้เทคตัวหลังไงแดมไปเลย แล้วก็เสร็จ อ่ะฮะ
ガード。スキル発動。
Retire ตัวเองจั่วนะครับ อืม นิดนึง แต่เอามากันก็โอเคละ
スキル発動。
ตัวนี้บอกว่าถ้าตีหรือ boost เสร็จแล้วแถวอ่ามี Infinite Eye Marker ในแถวเดียวกันครับ และ turn นี้ยังไม่ได้หงาย dam เนี่ย จะเอาเข้า soul แล้วก็หงาย dam ได้
スタンドドロー。
ถ้าเกมล่าสุดนี่คือเลวิดัสสี่ค้างคาวหนึ่งเลย
ファイナルターン。
แต่ถ้านับเมื่อวานด้วยก็คือมีค้างคาวเยอะแยะเลย
ライド。
เจออยู่สอง deck เนี่ย มีวีต้ามาเป็นช่วงๆนะครับ วาก้านี่ไม่เจอสักคน
スキル発動。
อ่ะค้างคาวบอกว่าตอนได้ลงมาเปิด top ห้าใบ เอา set order ทั้งหมดที่เปิดเจอเนี่ย เข้า order zone เจอใบเดียว วาย วาย <laughs> คนบูลลี่นิสัยไม่ดีเลย ใบนี้พอเข้าออเดอร์ได้จั่วนะครับ
コール。
อ่ะ อันนี้แหละของซับเขาละ บอกว่าถ้า van เป็นเอเลเจมาเกรดสามนะครับ retire ตัวเอง โชว์ set order ที่ชื่อต่างกันจากบนมือนะ อ่าสามใบขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาทุกใบที่เราโชว์เนี่ยเข้า order zone ถ้าโชว์ก็ได้จั่วด้วย หกใบเลยนะ ก็คือหมดมือนะครับ แสดงว่าถ้าตะกี้ผมเอา marker ไว้บวกพลังไปเลยนะ aggro ไปเลย ชนะเลยนะครับ เอามือไม่พอแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ฮิวด้วย อ่ะแต่นั่นแหละ เราอยากโชว์ของเนาะ อันนี้คือเปิดห้าและ call ใช่ไหม เอาเข้า order zone เปิด top ห้าใบ เลือกหนึ่งใบ call โรงเรียนครับ แล้วก็ ตัว ของออฟฟิศเนาะ เข้า order zone เรียก Shadow Army Token หนึ่งใบ ตัวนี้ เหมือนเดิมเปิดห้า call เขาสามารถที่จะ rest เก็บ ไคจูที่เอาเก็บของขึ้นมือใช่ไหม แล้วก็ rest อีกใบหนึ่งเพื่อที่จะหยิบตัวบวกคีอ่า แล้วก็วน loop ตรงนั้นได้ อืม เปิดกอง call อีกนะครับ นี่ลงมา การ์ดขึ้นมือเนาะ จากในออเดอร์นะครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็เดี๋ยวเพนกวินเปิดต่อ ยังไม่ได้เล่นออเดอร์ปกติ เพราะงั้นออเดอร์ที่เปิดมาตรงนี้สามารถเอาไปแปะได้นะ เป็นอุกกาบาตนะครับ แต่ว่าการ์ดใน order zone นี่มันค่อนข้างที่จะซ้ำกันเยอะอยู่นะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนนี้มีหกชื่อยังกดเทคได้แค่รอบเดียวนะ ถ้ารอบเดียวแล้วไม่ได้ไดโมเราก็ชนะนะ อันนี้เป็นของเอวาใบนี้เนาะ ลงออเดอร์ได้จั่วนะครับ แล้วก็ทิ้งมือ แล้วถ้าเกิดว่ามี research สามใบใน order zone เนี่ย soul blast บาย rear ของอีกฝ่าย ไม่แคร์เขียวเหลืองอยู่แล้วนะ แค่เขาตัดตัวเสพเรานะครับ มีคนอยากเห็นค้างคาวเยอะมากในไลฟ์แล้วก็ในเมนด้วย เพราะงั้น ดูฝากเขาเล่นไปก่อนแล้วกัน อ่ะเลสเก็บนะครับ ก็เก็บเพนกวินไปต่อ แต่ถ้าไม่ได้มีลูกน้องในมือตอนนี้ต้องเก็บลูกน้องแล้วนะ ไม่งั้นจะเสกมาไม่ได้แล้วนะ แล้วตัวนี้โดดออกมามันก็หมดแล้วเนี่ย อยู่ในออเดอร์เนาะ เป็น Tech Act นะครับ van เป็น monster soul blast สองแล้วก็ call ตัวเองลง rear แล้วก็บวกห้าพัน อืมแล้วก็เทคเมื่อลงก็ อ่าหยิบ unit ขึ้นแล้วก็ทิ้ง แล้วลูกน้องนายล่ะ คือมันเล่นอย่างนี้ได้เพราะว่ามีออเดอร์หุ่นยนต์ใบนี้นะครับ บอกว่าตัวเกรดสองเนี่ยจะได้ boost เพราะงั้น ถ้าจะเล่นเป็นตัวที่มี cri ใช่ไหม ตัวนี้นะ ก็ แค่เลื่อน ตัวที่เสกมาเนี่ย มันจะยืนสิบห้าใช่ไหมครับ เลื่อนลงไป boost แล้วก็เอาตัวนั้นมายืนสอง cri ข้างหน้าแทนอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้เปิดมาเป็นบ้านหมาเนาะ แล้วก็ใช้ research อีกนะครับ ขอให้ไม่เจอ แต่เปิดห้าโชไคจูสองใบเจอใบเดียวแค่ลูกน้องที่ไม่มีเทคแล้ว แบบ โอ้แต่จริงๆมันเอามาแปะเพิ่มได้ปะ ถือว่าดีไหมเนี่ย ออเดอร์เขาครบสามไหม เห็นแล้วสองอ่ะแต่ไม่รู้อีกใบคืออะไรนะ
スキル発動。
เลสเก็บ ถ้างี้เขาต้องลงอะไรสักอย่างไปทับตัวนี้ก่อนนะ ว่าแต่ว่าไม่ได้ดิ เพราะว่ามันโซไม่พอที่จะโดดออกมาแล้วนี่
コール。
แค่นั้นแหละ
ヴァンガードにアタック。
อีกไปซะสมน้ำหน้า ผมปล่อยเลยผมไม่ดึงด้วย <laughs>
ノーガード。
ขอสักคลิก
ダメージチェック。ヒールトリガー。
อืมแค่นั้นแหละ
パワープラス。
ทีนี้เดี๋ยวเรา พี จี แวนครับ ที่เหลือกาดไม่ยากแล้ว ตีสิบแปดดึง marker ถ้าได้ trigger นะ ถ้าไม่ได้ trigger ก็ตีไม่เข้านะครับ
ヴァンガードにアタック。
ฝั่งนี้ก็ลุกมาก็ตีไม่เข้า เอาไปเลย ไม่ได้แคร์เท่าไหร่หรอกนะ นี่
スキル発動。
完全ガード。ドライブチェック。フロントトリガー。
ต้องพีจี เพราะว่ากลัว over เฉยๆนะครับ
パワープラス。
ผมคิดว่ามีโอกาสที่เขาจะกดยอมเลยนะ
ドライブチェック。
แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้กดอะ อยากให้เล่นให้จบนะครับ จะได้เอาไปลงคลิปดีๆ
今日のことも
ตามนั้นแหละ
しっかり覚えておくよ。
สุดท้ายก็ไม่เห็นดึง marker อยู่ดีอ่ะ ใส่ footage ให้แล้วกัน อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น footage ของเกมที่เล่นกับกันดีว่าเนาะ คือเราเริ่มก่อนใช่ไหม แล้วพอเขาตีมาปกติเนี่ยมันยังไม่ถึง turn เพอนะทำให้ rear guard ของหลายๆ deck เลยนะ ไม่ใช่แค่ deck นี้นะครับ พลังอาจจะไม่ได้สูงมากเนาะ นี่ขนาดเป็นกันดีว่าที่แจกพลังให้กับแถวหน้าแล้วนะ แล้วพอโดนเลวิดัสดึงลบไปหมื่นหนึ่งนะครับ พร้อมกับเราได้มือเพิ่มใช่ไหม ทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะใช้อะไรไปการ์ดต่อบ้างนะครับ แล้วก็อย่างกรณีนี้เนี่ยพอดึงไปหมื่นหนึ่งปุ๊บ ก็ต้องการเพิ่มอีกแค่ ห้าพัน ใช่ไหมครับ ซึ่ง unit หลายตัวของเราเนี่ยที่เป็นตัวที่ชุบอยู่แล้วเนาะ พอลงมาเสร็จเนี่ยมันก็จะไม่มีเทคอย่างอื่นแล้วนะครับ เพราะงั้นเราก็สามารถที่จะ intercept ทิ้งไปเลย แล้วก็ค่อยลงตัวใหม่ลงมาเพื่อที่จะชุบเพื่อนแล้วก็ต่อ combo ต่อได้นั่นเองนะ อืม เนี่ยแล้วพอเขาบวกพลังไปอีกใช่ไหมครับ ตรงนี้มันข้ามเส้นเนาะทำให้พอตอนตีเนี่ยตามปกติก็จะขออยู่ที่ สองหมื่น ใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยความที่เลวิดัสลดลงไปได้หมื่นหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็พร้อมกับการจั่วเนาะ ถ้าเกิดว่ามือเนี่ยผมเนี่ยมีแต่ trigger อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าดึงปกติเฉยๆเนี่ยแล้วไม่ได้จั่วเราก็อาจจะต้องปา trigger ไปแล้วมันก็ไม่คุ้มถูกไหม แต่ว่าพอได้จั่วเพิ่มตรงเนี้ยทำให้เราสามารถตัดสินใจเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะมันเป็นการดึงก่อนที่จะการ์ดเนาะว่าเราจะใช้อะไรไปการ์ดเพิ่มนะ อย่างกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจั่วมาเป็นตัวของเรวิดัสเนาะก็เลยกันอะไรไม่ได้ต้องใช้ trigger ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจั่วมาเป็นตัว ห้าพัน อย่างเงี้ยแล้วก็เรามีตัวที่โดดจากหลุมได้ เราสามารถหาของเพิ่มได้แบบมีอย่างอื่นนอกจาก trigger อย่างเงี้ยก็อาจจะปาเป็น Huuli ตรงนี้แล้วก็ใช้ ห้าพัน ที่จั่วมาได้เนี่ยเอามาการ์ดต่อก็ได้นะครับอืมคือมันสามารถช่วยในการตัดสินใจได้ในหลายสถานการณ์นะเนาะเพราะงั้นเรวิดัสในตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็น deck ที่เก่งมากๆ เพราะว่า wave ก็มีนะครับ มี ห้า wave พลังก็แรงตัดบอร์ดเข้าตัดพลังเข้าได้ มีการจั่วคืนของให้ปรับตัวได้หลายสถานการณ์นะครับ จะตีเป็นหลายๆ wave สุดไปเลย หรือว่าจะเอาตัวที่จิ้มด้วยฟ็อกซิลเอาไว้เนี่ยเอามา boost แทนเนาะ กลายเป็นเลนที่มีพลังสูงๆแทนไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย สมมติถ้าเกิดว่าเขาห้า dam อย่างเงี้ยเราก็อาจจะ boost เป็นพลังสูงๆไปเลย ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขามี perfect guard ไม่พอแบบใช้ไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังอยู่แค่สี่ dam อย่างเงี้ยแต่มือเขาน้อยนะครับ ก็อาจจะเลือกที่จะเอาตัว boost เนี่ยไปตีแทน ก็จะสามารถทำให้จบเกมได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ตัว deck นี่เก่งมากอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็ครองเม meta tier หนึ่งไปเลยนะครับ ไม่มีข้อโต้แย้งอะนะ เออแล้วก็มั่นใจว่าคุณจะเจอกับ deck นี้ไปอีกยาวๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดมีใครอยากเห็น deck อะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวไล่ทำศูนย์ห้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไล่ทำ request ให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็จองคิวกันไว้ก่อนได้เลยนะ อ่าแล้วก็ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมมาเรเนตเรย์ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย